เรา คือโอเคเรื่องการจากลาเป็นเรื่องปกติมากแต่เราแค่ไม่คิดว่าคนคนหนึ่งอะที่ ไม่เคยคิดร้ายกับใครนะ โคตรสู้ชีวิตมาตลอด แล้วก็ สิ่งที่มันเกิดในห้วงสุดท้ายอะไม่คิดว่าเขาจะต้องเจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสขนาดนี้แต่แค่จะบอกว่า สิ่งที่พี่เป็นอะมันไม่สูญเปล่าเลยพี่ เชื่อว่ามันจะตอบด้วยความยุติธรรมอะไรบางอย่างให้พี่แน่นอนแล้วก็ พี่อาจจะเคยพูดว่าทำไมต้องให้เกิดการสูญเสียก่อนคนถึงจะรักจะชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยคือแค่จะบอกว่าจริงๆแล้วคนรักพี่อยู่แล้ว แล้วก็ วันนี้มันมีค่ามากสำหรับพี่ คือการที่พี่เป็นพี่ไม่เสียเปล่าแน่นอนพี่มันมีคุณค่า
ทุกคนพร้อมไฟท์อ่ะพลังความรักของคนที่เหลือนี่แหละ
มันมีคุณค่าสำหรับพี่เสมอค่ะ
ใช่จะบอกว่า